อาการประชวรภาวะสุญญากาศผู้สืบราชบัลลังก์รัชกาลที่สาม ความกังวล ปลายพระชนชีพ ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ พระอาการประชวรภาวะสุญญากาศของผู้สืบราชบัลลังก์ ความกังวล ปลายพระชนชีพสู่พินัยกรรมรัชกาลที่สาม เหตุการณ์ช่วงปลายพระชนชีพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามและการผลัดแผ่นดินไปสู่รัชกาลที่สี่ไม่ค่อยถูกหยิบยกมาเล่าถึงมากนัก เพราะเหตุการณ์ต่างๆดูจะเป็นไปอย่างราบรื่นแต่แท้จริงแล้วช่วงนั้นเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างชวน อึดอัดสำหรับรัชกาลที่สามอยู่ไม่น้อยเพราะพระองค์มีพระอาการประชวรท่ามกลางภาวะสุญญากาศของตำแหน่งผู้สืบราชบัลลังก์ ภาพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม อาการพระประชวร ก่อนรัชกาลที่สามจะเสด็จสวรรคตเมื่อวันพุธที่วันที่สองเมษายนพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระองค์ทรงประชวรมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลาหลายเดือน พระอาการเริ่มจากมีพระอาการเสวยพระกระยาหารไม่รู้รส ทำให้เสวยได้น้อยรู้สึกไม่สบายพระองค์บรรทมไม่ค่อยหลับและมีพระอาการคลื่นไส้ แม้บรรดาหมอหลวงจะถวายการรักษาอย่างถึงที่สุด แต่พระอาการไม่ดีขึ้นรัชกาลที่สามถึงกับมีพระราชกระแสว่าหมอคนไหนช่วยเยียวยาพระโรคให้หายได้ จะพระราชทานบุญกุศลที่ทรงกระทำมาในพุทธศาสนาแก่หมอคนนั้นครึ่งหนึ่ง ดังว่า ท่านผู้ใดเป็นแพทย์เป็นหมอมีสติปัญญาน้ำจิตก่อไปด้วยเมตตากรุณา จงคิดอ่านช่วยเยียวยาโรคข้าให้หายสักครั้งหนึ่งเถิด ข้าจะให้ส่วนกุศลซึ่งข้าได้ทำบุญให้ทานไว้ในพระพุทธศาสนา และการกุศลต่างๆอีกเป็นที่สุดจนได้ให้ทานเข้านกเข้ากากินแก่ท่านกึ่งหนึ่ง แต่แม้จะทรงออกพระโอษฐ์ไปอย่างนั้น ก็ไม่ได้ทรงคาดหวังว่าจะมีหมอฝีมือดีที่ไหนช่วยได้ และสุดท้ายก็ไม่มีหมอเยียวยาพระอาการได้จริงๆ สามเดือนก่อนเสด็จสวรรคตพระอาการก็เริ่มหนักขึ้นพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สามฉบับเจ้าพระยาธิพากรวงศ์ ขำบุนนาค บันทึกว่า พระบางคนเบา ปัสสาวะ ก็ขุนโคนอเป็นตะกอนพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อย ฝ่ายหน้าฝ่ายในมีความร้อนใจพร้อมกันปรึกษาให้แพทย์ประกอบพระโอสถทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แล้วก็พากันนอนประจำซองอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนทุกแห่ง พระโรคไม่คลายพระอาการประทังอยู่กำลังพระกายทรุดไปทีละน้อยทีละน้อย เมื่อตระหนักแก่พระราชหฤทัยว่าคงดำรงพระชนชีพอยู่อีกไม่นาน ก็มิได้ทรงประมาทจึงทรงแสดงพระราชปรารภและพระราชประสงค์ด้วยเรื่องราวต่างๆ คือทรงเปรยและฝากฝังเรื่องต่างๆไว้อันเปรียบได้กับพระราชพินัยกรรมของพระองค์ ความกังวล ปลายพระชนชีพ เรื่องที่รัชกาลที่สามทรง สั่งเสีย มีทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ที่สำคัญคือพระราชทรัพย์ที่จะมอบให้พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ และอีกหลายเรื่องที่ชี้ว่าทรง กังวล ต่อเรื่องต่างๆเมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้ว ในบรรดาพระราชปรารภมีหลายประเด็นที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฆ่าฟันเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ ทรงเป็นห่วงพระชะตากรรมของบรรดาพระราชโอรส ถึงกับมีพระราชดำรัสว่า ถ้าเขาฆ่าเสียหมด เพราะทรงกังวลว่าหากการผลัดแผ่นดินไม่สงบเรียบร้อยก็อาจเกิดเหตุนองเลือดขึ้น รวมถึงเรื่องพระอัฐิของสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ทรงเกรงว่าจะเป็นที่กีดหูขวางตาของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ สาเหตุของความกังวลข้างต้นเพราะรัชกาลที่สามไม่อาจทรงทราบได้เลยว่าใครจะครองราชบัลลังก์สืบต่อจากพระองค์
มันเป็น
เพราะธรรมเนียมการสถาปนารัชทายาทยุคนั้นยังไม่มีกฎตายตัว จะเป็นการให้พระบรมวงศานุวงศ์และบรรดาขุนนางตกลงกันเลือกพระเจ้าแผ่นดิน ทั้งงานราชการทั้งปวงช่วงปลายรัชกาลที่สามล้วนอยู่ในกำกับดูแลของตระกูล บุนนาค ได้แก่เจ้าพระยาพระคลัง ดิษบุนนาค เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ ทัตบุนนาค และพระยาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ภาพ ซ้าย เจ้าพระยาพระคลัง ขวา เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์
เขาเลี้ยงเลี้ยง
ขุนนางตระกูลบุนนาคจึงมีบทบาทสูงมากในการเลือกผู้สืบราชสมบัติและไม่มีใครในแผ่นดินแม้แต่พระราชโอรสของรัชกาลที่สามที่ไม่ตระหนักถึงอิทธิพลในราชสำนักของสายสกุลนี้ นั่นจึงเป็นที่มาของความกังวลใจในบั้นปลายพระชนชีพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า